ที่สุดแห่งสถานที่ท่องเที่ยว สัมผัสกับบรรยากาศสุดธรรมชาติ สนุกกับกิจกรรมที่หลากหลาย สู่ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ สัตว์ป่าและธรรมชาติ ที่นี่สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์นครราชสีมา ภายใต้การบริหารงานขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2532 บนเนื้อที่ 545 ไร่ ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2539 เป็นต้นมา ในรูปแบบการเป็นสถานที่อนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์ป่า เป็นที่พักผ่อนของประชาชน และเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่าและธรรมชาติศึกษาของเยาวชน การเลี้ยงและจัดแสดงสัตว์ป่า มีสัตว์อยู่ในความดูแลทั้งหมดประมาณ 1,600 ตัว 200 กว่าชนิด ซึ่งมีทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ปีก และสัตว์เลื้อยคลาน ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่มาจากแอฟริกา ได้แก่ The Big Five 5 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกา ซึ่งเป็นสัตว์เด่นของสวนสัตว์ประกอบด้วย สิงโต เสือดำ เสือดาว ช้างแอฟริกา แรดขาว ควายป่าแอฟริกา นอกจากนี้สวนสัตว์นครราชสีมาเป็นที่เดียวในเมืองไทยที่รวบรวมสัตว์ทั้ง 5 ชนิดนี้ไว้ด้วยกัน เราจึงได้รับฉายาว่าเป็นเสมือนแอฟริกาเมืองไทย ด้านการอนุรักษ์ เพาะและขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่ประสบความสำเร็จที่สำคัญคือ นกกระเรียนพันธุ์ไทย เป็นนกน้ำที่มีขนาดใหญ่ และสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในเมืองไทยมากกว่า 50 ปี สวนสัตว์นครราชสีมาร่วมกับองค์การสวนสัตว์ดำเนินงานในการเพาะขยายพันธุ์ทั้งวิธีธรรมชาติและผสมเทียม เพาะเลี้ยงและนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นการช่วยให้ธรรมชาติมีความหลากหลาย และมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เพื่อให้นกกระเรียนพันธุ์ไทยสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ตามธรรมชาติ จึงได้รับการยอมรับและยกย่องจากสมาคมสวนสัตว์อาเซียน และสมาคมสวนสัตว์โลก ด้านการวิจัยและอนุรักษ์สัตว์ป่ามาอย่างต่อเนื่อง และเป็นพื้นที่ต้นแบบการอนุรักษ์วิจัยนำคืนสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติ ปัจจุบันภายในสวนสัตว์มีนกกระเรียนพันธุ์ไทยในกรงเลี้ยงมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีแผนงานในการรวบรวมจากนานาชาติมารวมไว้ที่สวนสัตว์ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตต้นแบบ สวนสัตว์นครราชสีมาได้รับการยกย่องเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตต้นแบบ จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ การปลูกจิตสำนึกที่ดี และกิจกรรมสร้างความตระหนักในเรื่องสัตว์ป่า ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ให้แก่นักเรียนและนักศึกษา ผ่านกิจกรรม แผนงานนำนักเรียนเข้าศึกษาเรียนรู้ในสวนสัตว์ 2 โปรแกรม คือ โปรแกรมไปกลับ 1 วัน และโปรแกรมเข้าค่ายพักแรม 2 วัน 1 คืน โดยมีทีมงานวิทยากรที่มีความรู้และประสบการณ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
3 ครั้ง โอเค
นอกจากนี้ยังมีสวนสัตว์ศึกษาและนันทนาการเป็นศูนย์การเรียนรู้ในรูปแบบของนิทรรศการธรรมชาติ และวิวัฒนาการของสัตว์ป่า รวมถึงการจัดแสดงนิทรรศการงานด้านการอนุรักษ์และวิจัย พร้อมทั้งการจัดแสดง specimen โครงกระดูกไข่ ขน และสัตว์สตาฟไว้ให้ศึกษาเรียนรู้กันอย่างเต็มที่ อีกทั้งยังมีแหล่งรวบรวมข้อมูลความรู้ต่างๆ ให้ไปศึกษาค้นคว้า และทำกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ ห้องสมุดมีชีวิต ซึ่งเป็นอีกทางเลือกสำหรับนักท่องเที่ยวในการศึกษาเรียนรู้ สวนสัตว์นครราชสีมายังมีส่วนแสดงสัตว์ที่จัดไว้เป็นกลุ่มได้แก่ สัตว์โลกใต้น้ำ เป็นการรวบรวมสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่และหายากมาให้ได้ชม เช่น ปลาบึกยักษ์ ปลาช่อนอเมซอน และที่สำคัญได้นำฮิปโปแคระซึ่งเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในน้ำมาร่วมจัดแสดงให้ชม ทำให้มองเห็นรูปร่างได้อย่างชัดเจนในช่วงว่ายน้ำมีความน่ารักมาก อาณาจักรสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์อีกกลุ่มคือสัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก มีให้ได้ชมหลากหลายชนิด มีการตกแต่งส่วนแสดงที่คล้ายธรรมชาติของสัตว์อาศัยอยู่เดิม ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ส่วนของการจัดแสดงงูชนิดต่างๆ ทั้งมีพิษและไม่มีพิษ งูขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ เช่น งูหลาม งูเหลือม โดยเฉพาะงูหลามทอง สีสันแปลกและหายาก งูจงอาง ซึ่งมีความยาวเกือบ 5 เมตร สำหรับการชมงูที่สวนสัตว์นครราชสีมา จะชมผ่านกระจก ก่อสร้างแข็งแรง รับรองความปลอดภัย ซึ่งส่วนนี้จะเป็นการจัดแสดงภายในอาคาร ส่วนที่ว่างตรงกลางจะเป็นสวนหย่อมที่ลักษณะเหมือนโอเอซิส มีต้นไม้และแหล่งน้ำสำหรับเป็นที่พักอาศัยของสัตว์เลื้อยคลาน อีกประเภทหนึ่งได้แก่ ตะกวด ตุ๊ดตู่ อีกทั้งในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีการนำสัตว์ที่ไม่เป็นอันตราย มาให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสและถ่ายภาพกันอย่างใกล้ชิด สวนสัตว์เด็ก สวนสัตว์นครราชสีมาได้นำสัตว์ที่มีขนาดเล็กส่วนใหญ่เป็นสัตว์ต่างประเทศ เพื่อให้เด็กๆ ได้ชมอย่างใกล้ชิด เช่น คอตตอนท็อป ทามารีน ทัมโมเสส คิคาจู ปาก้า รีเมอร์ และเมียแคท อีกทั้งยังมีสัตว์ตระกูลแมวเล็ก หรือสัตว์กินเนื้อขนาดเล็ก มีหลากหลายชนิดได้แก่ ชะมดเช็ด หมาไม้ อีเห็นเครือ เสือกระต่าย แมวดาว และที่สำคัญคือ เสือปลา ทั้งหมดเป็นสัตว์คุ้มครองทั้งสิ้น การโชว์สัตว์ สวนสัตว์นครราชสีมาจัดให้มีการแสดงความสามารถของสัตว์ป่าและแมวน้ำ ซึ่งท่านจะได้พบกับความน่ารักและแสนรู้ของเหล่าบรรดาสัตว์ป่าที่ยกขบวนมาสร้างความสนุกและเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวตลอดการเข้าชม เปิดแสดงทุกวันวันละ2รอบ คือรอบเช้าเวลา 11 นาฬิกาและรอบบ่ายเวลา 14 นาฬิกา อาณาจักรสัตว์นักล่า สวนสัตว์นครราชสีมาได้รวบรวมเสือสายพันธุ์ต่างๆ และมีการโชว์การให้อาหารเสือเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมให้ชม นักท่องเที่ยวจะได้พบกับพฤติกรรมการล่าเหยื่อในธรรมชาติ ซึ่งมีการโชว์ทุกวันในรอบเช้า เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีและรอบบ่าย เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที กิจกรรมนันทนาการ ทางสวนสัตว์นครราชสีมายังได้จัดสร้างสวนน้ำบนเนื้อที่ 11 ไร่ พร้อมเครื่องเล่นมากมายหลากหลายชนิด และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เตรียมพร้อมให้ได้รับความสนุกสนานทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ด้านการบริการอื่นๆ เช่น ร้านอาหาร ที่พัก ศูนย์ประชุมสัมมนา ค่ายพักแรม สำหรับท่านที่ต้องการท่องเที่ยวและพักผ่อนกันอย่างเต็มอิ่ม หรือต้องการที่พักท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริง ที่สวนสัตว์นครราชสีมา มีที่พักสไตล์รีสอร์ทที่อิงกับบรรยากาศที่เงียบสงบ ริมสระน้ำ 35 ไร่ ท่ามกลางธรรมชาติและสัตว์ป่า เช่น กวาง ละมั่ง ที่ปล่อยตามธรรมชาติ พร้อมกับนาฬิกาปลุกจากเสียงร้องของนกกระเรียนยามเช้า ดื่มด่ำกับบรรยากาศแสนสบาย กับร้านอาหารเคียงบึง ที่มีไว้บริการให้กับผู้ที่มาพักผ่อนที่นี่ พร้อมกับลานกิจกรรม ที่พักและศูนย์ประชุมสัมมนาที่รองรับได้ถึง 150 คน อาคารพักแรม แคมปิ้ง ที่รองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง 200 คน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไว้รองรับให้กับผู้ที่มาใช้บริการ สวนสัตว์นครราชสีมายังมีรูปแบบการให้บริการในการเที่ยวชม 4 รูปแบบคือ 1. การให้บริการรถไฟนำเที่ยวภายในสวนสัตว์ 2. บริการจักรยานให้เช่า 3. บริการให้เช่ารถกอล์ฟ 4. สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย ก็สามารถเดินเที่ยวชม และดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ร่มรื่น ภายในสวนสัตว์ได้ตามอัธยาศัย นอกจากนี้สวนสัตว์นครราชสีมายังมีเครื่องเล่นนานาชนิดไว้ให้บริการภายในสวนสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์จิ๋วบ้านลม เครื่องเล่นหยอดเหรียญ เรือเจ็ตโบ๊ทรถ ATV อีกทั้งสวนสัตว์นครราชสีมายังให้ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปและพระภิกษุสามเณรผู้พิการจัดให้เข้าชมสวนสัตว์ฟรีอีกด้วย สวนสัตว์นครราชสีมาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ท่องเที่ยวเรียนรู้สู่ธรรมชาติเที่ยวสนุกเที่ยวประหยัดเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมา